การที่คุณไม่มีความสุขในวันนี้ มันอาจจะเกิดมาจากการที่คุณแคร์ทุกสิ่งอย่างในชีวิตมากจนเกินไป หลายคนไม่รู้ตัวนะครับว่าเรากำลังแคร์กับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมากจนเกินไปหรือเปล่า ผมอยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้ครับว่าถ้าหากว่าวันนี้ฝนมันตกลงมา แล้วเราอยากที่จะเอาน้ำฝนเนี่ยไปใช้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะถ้าหากว่าคุณเอากระมังมาใบหนึ่งนะ แล้วคุณวิ่งเก็บน้ำฝนให้มันครบทุกเม็ด ไม่ให้แม้แต่เม็ดเดียวมันตกลงมาตรงพื้น คุณคิดว่าการกระทำนี้มันเป็นการกระทำที่บ้าปะใช่โคตรบ้าเลยเนาะ มันเป็นการกระทำที่แบบเชี่ยมึงทำไปทำไมวะ แต่ประเด็นก็คือเรามักทำสิ่งนี้กับชีวิตจริงของตนเองครับ ถ้าหากว่าเรามัวแต่แคร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตเนี่ย มันจะต่างอะไรกับการที่คุณเอากระมังไปรองน้ำฝนทุกเม็ดที่มันตกลงมา มันเป็นไปไม่ได้ แล้วคุณไม่มีวันที่จะทำมันได้ด้วย การที่คุณแคร์ทุกสิ่งอย่างในชีวิต มันก็เหมือนกับน้ำฝนที่มันตกลงมา คุณไม่สามารถเอากระมังใบดึงเนี่ยไปเก็บน้ำฝนให้มันครบได้ คุณต้องเลือกเก็บเฉพาะจุด คุณต้องเลือกแคร์เฉพาะบางสิ่งเท่านั้น ถ้าคุณแคร์ทุกสิ่งอย่าง แคร์กับงานบางงานที่มันจบไปแล้ว มันแก้ไม่ได้แล้ว มันย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว มันจะมีผลประโยชน์อะไร มันจะก่อเกิดอะไรดีๆขึ้นในชีวิตคุณ ถ้าคุณยังยึดติดกับสิ่งนั้นอยู่ ถ้าคุณกำลังแคร์กับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์หนึ่งที่เกิดขึ้นมาในชีวิต แล้วความสัมพันธ์นั้นมันแย่ไปแล้ว ความสัมพันธ์นั้นมันกลับไปแก้ไม่ได้แล้ว คุณจะแคร์อะไรกับมัน คุณเอาแรงที่จะไปคิดถึงมัน เอาแรงที่จะไปโหยหามัน เอาแรงตรงเนี้ยไปพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นกว่าเดิมไม่ดีกว่าเหรอ คุณไม่ต้องไปเที่ยวแคร์ทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันแก้ไขไม่ได้แล้ว เรื่องที่คุณควรแคร์คือเรื่องที่มองแล้วว่าเออปัญหาเนี้ยมันยังพอแก้ไขได้ มันยังมีวิธีการแก้ไขได้อยู่ แต่ถ้าเกิดบางปัญหามันไม่มีวิธีแก้ไขแล้ว บางเรื่องมันไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันดีมากกว่านี้ได้แล้ว คำถามคือคุณยังจะแคร์มันอยู่ทำไม การที่คุณแคร์ทุกสิ่งอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตนะครับ แคร์ทั้งคำพูดของคนคนนั้น แคร์ทั้งความรู้สึกของคนคนนี้ แคร์คนนั้น แคร์คนนี้ คุณแคร์ทุกอย่าง ยกเว้นแคร์ตัวเอง จริงไม่จริง คุณแคร์ทุกสิ่งอย่างเลยนะเว้ย แต่คุณไม่ได้แคร์ตัวเองเลยว่าตัวเราเองนั้นแม่งรู้สึกยังไงจริงๆกันแน่วะ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าหากว่าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าไม่มีความสุขในชีวิตเลย ลองกลับมาถามตัวเราเองดูครับว่า วันนี้เรากำลังแคร์กับทุกๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นในชีวิตหรือเปล่า ถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่ วิธีง่ายๆครับที่จะแก้ไขปัญหานี้ก็คือ เลือกที่จะแคร์เฉพาะจุด อะไรที่มันสามารถแก้ไขได้ ไปโฟกัสสิ่งนั้น อะไรที่มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แล้ว เก็บมันมาเป็นบทเรียน เก็บมันมาเป็นประสบการณ์ แล้วต่อยอดประสบการณ์นั้นให้มันดีมากกว่าเดิม อย่าไปแคร์ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิต อย่าวิ่งเอากระมังไปเก็บน้ำฝนทุกเม็ดที่มันตกลงมาจากฟ้า เพราะคุณไม่มีวันทำได้ แล้วคุณจะเสียเวลากับตรงนั้นไปฟรีๆ โดยใช่เหตุจริงไม่จริง หวังว่าทุกคนจะได้อะไรจาก Folk Talk episode นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ผม Folk Thanasit